ประชาสัมพันธ์เข้าไปไงโอ้โหอะไรนี่ไป
พลเอกสิทธิ์นะครับสิทธิมงคลนะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าสวนสุนันทาใน
ผู้อำนวยการโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม ท่านผู้บริหารทั้งภาครัฐภาคเอกชน สมาคมศิษย์เก่าสวนสุนันทาในพระบรมราชินูปถัมภ์ครั้งนี้ ด้วยวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปี
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม ท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกนายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมาเป็นผู้ กล่าวคำถวายราชสดุดีในวันนี้ และสายนาสายทานน้ำตกพลิ้ว
ส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่พีระมิดองค์
ประธานนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
ไปแตะต้องพระวรกายของพระนางเจ้าโทษถึงหัวขาดก็เลยไม่มีใครกล้าลงไป
ราชประเพณีก่อนเสด็จออกจากพระนคร นันทากุมารีรัตน์คว่ำลงทันที ท่ามกลางเสียงหวีดร้องก้องแม่น้ำเจ้าหน้าที่ในขบวนและชาวบ้านก็
หยุดห้ามไม่ให้บุรุษผู้ใดเข้าไปถูกต้ององค์พระมเหสีซึ่งเป็นการละเมิดกฎมนเทียนบานหากใครฝ่าฝืนต้องโทษถึงหัวขาด
พระวรกาย ในงานพระศพ
ครับเมื่อถ่ายรูปเสร็จอย่าเพิ่งไปนะครับน้องๆสวนสุนันทาในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ ครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญ ดูแล้วระวังระวังกันนิดหนึ่งนะครับ
ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาราชัสสะ มหาราช ทิวังคตา ทิวังคตา มัง
ครับ น้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านนะครับตามลำดับนะครับที่ผมจะอ่านรายนามนะครับหลัง ขอบคุณเจ้าที่นะครับเคลียร์พื้นที่ให้ ท่านเรียนทั่วไปทั้งหมดนะครับหลังจากศึกษาและติดตามท่านนะครับท่านที่สองนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์วีระโชติธรรมพรนะครับท่านที่ห้านะครับคุณอุดมพรจินดานะครับท่านที่หกนะครับดรวินัยรุ่งฤทธิเดชนะครับและท่านที่เจ็ดนะครับ